สวัสดีเพื่อนๆในห้องทุกคนเลยนะครับผมชื่อดุ้งนะครับดุ้งตุ้งแช่อายุตอนนี้14ปีนั่นเองนะครับผมเพิ่งเข้าม.1 ใหม่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
ครูชื่อลินสอนวิชาพละนะคะ
ไอ้กอมดูเสียงครูน่ารักจัดแบบเงี้ย ผมโดนบูลลี่มานะครับแบบว่าไอ้เสียงหล่ออะไรเงี้ยครับผมเจ็บมาก
โอ้ยเป็นไรตรงนี้ไม่มีใครบูลลี่หรอก
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ลิน
ยังเป็นครูเนี่ยแหละ
แมพโรงเรียนเปิดวันแรกก็เข้าแถวสายเลยโอ้ไม่สายนะผมมาทันนะครับอาจารย์
เข้ากันเหรอ
แล้วผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมเอา xaom สักกลินมาด้วยนะทุกคนตอนนี้นะมาเรียนด้วยกัน
เลยผู้ชายตัด
คนเราเริ่มเยอะแล้วนะครับเฮ้ยเขาจับแถวสายกันแล้วxaom
มาสายจับส้มเลยครับอาจารย์
มาสายจับต่อครับอาจารย์
คุยกันเสียงดังนะ
โอ้ยโทษครับโทษครับ
อ๋อครับขอโทษครับขอโทษครับ
รองผอโคตรดุอะแชท อันนี้รองผอกินน้ำตาลสดไปหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมดุจังเลย
โอเคครับเดี๋ยวหาคนมาสวดมนต์นำสวดมนต์คนหนึ่งครับมาคนคุยเก่งๆมาเลยคนนี้มาออกมาเนี่ย มาเลยเนี่ยคนเนี้ยมา มา
ผมเหรอ
มาคนนี้มา มาเลยครับมาออกมาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้เป็นระเบียบครับยืนให้เป็นระเบียบครับฮัลโหล
มานำสวดมนต์โอเคไหม
xaom นำสวดแชท
ซ้าย อัน ครับ เอางงซ้ายหันขวาหันเอา
ซ้ายหันนะครับทีนี้เตรียมเคารพธงชาตินะครับ หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
แชทอาจารย์คนนี้นี่เขาสั่งซ้ายหันทั้ง 3-4 รอบผมหมุนตัวเลยเมื่อกี้ หัวสปินเหมือนกับลูกคาง
ช่วยกันร้องช่วยร้อง ร้องด้วยครับร้องด้วย
เป็นประชารัฐประไทยของไทยที่เสื่อนอยู่น้ำร้อง
น้ำลงคงไม่ได้น้ำมัน
โดยที่ร่วนไม้
หลับเสมอ
สังฆังนะมามิ
โอ้โห xaom นำไหว้ว่ะ xaom นำสวด
นะครับสองแถว
เฮ้ยยินดีต้อนรับกลับนะเพื่อนเป็นไงบ้างเปิดเทอมวันแรกก็ได้ร้อง ได้สวดมนต์เลยนาย
ท่านผอ.ไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเขาตามหาท่านผอ. มีใครเรียกผอ.หรือเปล่าครับ
อ๋อวันนี้ขอแต่งตัวเป็นต้นแบบใช่ไหมต้นแบบนักเรียน
อ๋อใช่ครับก่อนหน้านี้ผมไปเป็น spy มาอยู่ในหมู่นักเรียนนะครับ
กล่าวอะไรกับนักเรียนไหมครับนักเรียนนั่งแล้วนั่งเลยนั่งลงนั่งลง
นักเรียนนั่งลงนั่งลงนั่งลงกันหน่อย <laughs> ขยันจริงๆเลยไม่ยอมนั่งกันนะ เชิญนั่งครับผมเชิญนั่งฮะก็วันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่มาเรียนทุกท่านก็
เอาไมค์ขึ้นมาได้ครับบอกเอาไมค์
<coughs> สวัสดี นักเรียนทุกคนเลยนะครับวันนี้เสียงจากผอ.นะครับหวังว่าทุกคนจะมาเรียนกันอย่างขมักเขม้นและตั้งใจนะครับ การมาเรียนวันนี้อาจจะ มีปัญหาอะไรบ้างยังไงก็สามารถแจ้งที่ฝ่ายธุรการได้เลยนะครับว่าแบบเบิกงบมาเพื่อซ่อมแซมอะไรโรงเรียนอีกนะครับผมแล้วก็ขอให้วันนี้ทุกคนตั้งใจเรียนเป็นระเบียบกันนะครับใครไม่เป็นระเบียบโดนยามตบนะครับผมขอบคุณมากเลยฮะ ผอ.
นี่มา
กางแขนสปินเลยน้อง
เลย
roleplay จัดเลยพี่ <laughs> น้องเราเปิด map อันนี้ต้องเข้าเส้นนิดนึง
ขึ้นไปบนเวทีเลย เป็นไงบ้างครับที่มาเรียนที่นี่บอกความรู้สึกที่เข้ามาเรียนที่นี่
ดีใจมากครับที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่พอดีผมได้ยินเหมือนแบบ <coughs> ชื่อเสียงเรียงนามของโรงเรียนนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ครับ เพราะว่าเห็นว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งใน Roblox เลยนะครับเป็นโรงเรียนนี้
แน่นอนเลยครับ
ขอบคุณที่ได้โอกาสมาให้มาเรียนกันนะครับที่นี่ ขอให้
โดนเนต
เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนที่นี่นะครับผม
เย้
Hello again ครับ พี่ไอสุดหล่อเดียวผมขอไปเรียนด้วยได้ไหม
ได้ครับผมมาเลยมาเลยมาเลย10 บาทขอบคุณครับน้องซิลลี่แวมไพร์
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการที่ map เปิดตัวมาวันแรกแล้วทุกคนสามารถมาเป็นนักเรียนได้รู้สึกว่าง่ายเกินไปไหมครับ
ฮัลโหลครับคุณ
ก็ง่าย
ครับ
บอลทางครับคุณบอลทางครับ
ง่ายเรียกว่าง่ายแบบ
ขอ
ว่าไงครับ
เหมาะสำหรับทุกคนดีกว่า
กระบองแดกหน่อยครับ
ชื่อครับชื่
ขอกระบองแดกให้สภาหน่อยครับผม
แบบใครเข้ามาเล่นก็ได้
อ
ผมเชื่อได้เลยว่าอนาคตจะต้องมีอะไรอัปเดตให้มาแบบ
ให้แล้วครับ ให้แล้วถือไว้ถือค้างไว้ถือค้างไว้เลย
เป็นแบบที่จะต้อง
เขาให้แล้ว
ขึ้นอันดับ Roblox ได้นี่ผมบอกนี่ดีกว่านี้
โอ้โหพูดเวอร์เกินไปแล้วฮะ
เฮ้ยไม่เวอร์หรอกครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ออมสักกลินมากเลยนะครับที่
ระดับผอ. คนนี้ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทำได้
ได้มาทำการแบบเข้าแถวครั้งแรกของแมปของเรานะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
นักเรียนครับตบมือครับตบมือ
โยนไมค์กูทิ้งอย่างนี้เลยวะ
นะครับ
ครูคนไหนน่ารักประจำอยู่ห้องครูคนนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
เรามีครูกันอยู่3 คนนะแชทตอนนี้นะ
โอเคครับครูครับไปอยู
ใครอ่ยากมาสมัครเป็นครูนะมาสมัครได้นะแมปอะไรครับแมปโรงเรียนอุดมสมบูรณ์ครับนี่
ตรงข้างหลังนู่นให้เด็กไปเรียงห้องเอาเลย 3 คนนะครับให้เด็กวางได้ผู้ชายด้วยนะครับไม่ใช่ผู้หญิงหมด
แมปนี้นะแชทนะ
ใครจะเข้าครูคนไหนตามไปเลยตามไปเลย
นี่แมปนี้แมปนี้แมปนี้
ผอครับผอเรียนไหมครับผอ
เรียนครับผมเรียนครับเรียนครับเรียนครับ
ผมไปห้องเดียวผออยู่ห้องไหน
กรุณาต่อแถวให้เรียบ
อุ้ยมีน้องโซเวียมีน้องลินมีน้องเดียอุ้ยมีแต่ครูผู้หญิงทั้งนั้นเลยสวยเลยตรงกลางเลยนี่ไง1/1 1/2 1/3อ๋อมี3ห้อง มี3ห้องไอ้กอมเราอยู่ห้องอะไรเนี่ย
อันนี้ห้อง 3 ห้อง2 ห้อง1นะครับ
เป็นคำถามที่ดีครับผอ
อ๋อเราอยู่ห้อง3ว่าเด็กเก๋ไอ้กอม ห้องพละห้องพละเราห้องพละ
ห้องไทยนี่ว่ะ อันนี้ครูแนะนำตัวครับสอนวิชาอะไรครับ
ครูชื่อลินสอนวิชาพละนะคะ
ครูลินสอนวิชาพละไอ้กอมดูเสียงครูน่ารักจัดแบบอย่างเงี้ย
โอเคครับอันนี้ห้องพละเนาะ อันนี้ ครูสอนวิชาอะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับวิชาแพทย์ค่ะเป็นพยาบาลค่ะ
ใจเย็นครับ
อุ้ย
อันนี้คือห้องเรียนทั่วไปนะ
พยาบาล
ใช่ค่ะ
อันนี้ครูวิชาอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ก็สอนวิชาศิลปะค่ะ
น้องโซเวียสอนศิลปะทำไมเสียงในเกมพี่มันเบาจังไว้กอม
พี่อย่าเบาเสียงหรือเปล่า
นะครับ ห้องเรียนทั่วไปห้อง
เปิดสุดแล้วเนี่ยตอนนี้คู่แข่งโดยตรงของบุ๊กเลเวลว่าจริงเหรอ
8 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะพักเที่ยงกันตอน 11 โมงนะครับ
โอเคพักเที่ยงตอน 11 โมงชาร์จข้าวนะ
ครูครับไปเลยนำห้องไปเลย
โรงอาหารนะ
สอนห้องไหนไปเลยครับ
เดินตามคุณลินไปเลยค่ะเดินเลยค่ะ1/3ค่ะเด็กห้องหนึ่งเจอได้เว้ยชื่อนี้เสียไม่ได้น้องไหนคุณลินเนี่ยคุณลินเราเด็กห้องพละเด็กห้องพละ
ขอครับขอครับ
เฮ้ย อย่าพูดชื่อยศของฉันออกมาโฉงฉางแบบนั้นฉันกำลังซ่อนตัว
เอ้ย เอ้ยผมขอคุยกับนักเรียนคนนี้ส่วนตัวครับ
พอได้แล้วครับ เพื่อนออมรอด้วยเพื่อน
ว่าไงว่าไงครับว่าไงครับ
เมื่อกี้โทษทีแบบพวกสภานักเรียนมันแบบมันขอตรวจเล็บว่ะเมื่อกี้เดี๋ยววันไหนเราเล่นมันเลยนะไอ้สภานักเรียนโอเคป่ะมันขอตรวจเล็บทุกแบบ
ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน จัดเด็
ทุกวันเลย
เนี่ย
ช่วงเนี้ยเหมือนแบบเหมือนจับผิดเราอ่ะเพื่อน
รู้ตรวจอะไรนักหนาเออ
เฮ้ยใครสั่งหมอบวะกูเกือบหมอบแล้ว
<laughs>
โอ้คุณเรียนผมสามารถ อัธยาศัยตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
แถวตอนลึกกับแถวหน้า
ตามระเบียบ
ใช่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 
กระดานครับ
ตามระเบียบตามระเบียบ
ใช่ อย่าออกจากบริเวณนี้ก็พอ
แล้วใครมันตามระเบียบพักอะไรนะครับเนี่ย
แถวหน้ากระดานหรือแถวตอนลึกครับ
หน้ากระดานหน้ากระดานหรอกหน้ากระดานแถวหน้ากระดาน
แล้วเราจะเข้าห้องเรียนตอนไหนครับอาจารย์ครับ
สักประมาณ11:30
อะไรนะครับ
โอเคครับครู
11:30 ค่อยเข้าห้องเรียนกัน
รู้เรื่อง ได้เลยครับ
อ๋อ 11:30 เข้าห้องเรียนโอเคครับเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนไหมไอ้กอมแบบก่อนแบบเอาน้ำกินใน
ครับ
ได้ได้ไปเดิน
ห้องเรียน
ใช่
เดินไปเลยได้ชิว
ไปด้วยได้ไหมครับพี่
โอเคครับ
มัน 11:30อ่ะ
เราซื้อตรงไหนอะพี่
มันแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว 11:30อ่ะโรงอาหารอยู่ตั้งตรงนู้นนะโคตรไกลอ่ะ
โอ้ไกลเก
หิน้าโรงอาหารอ่ะหอประชุมอ่ะโคตรโหด
น ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว11:30แล้วครับ
จาน 11:30แล้วจาน
11:30ครับ
เดี๋ยวเราพาไปซื้อน้ำกินนะ
โรงอาหารอยู่ตรงไหนอะ
นาย
เฮ้ยใครเนี่ย
มีตังค์เท่าไหร่อ่ะนายมีตังค์เท่าไหร่กดตัวเคดู
กดตัวเค
ใช่
ผมพัด15,000
เฮ้ยนายมีตังค์ 15,000เลยเหรอ
โอ้โห ใช่
เฮ้ยนายรวยนะเนี่ย rich man
มันมีน้ำเอ้ยมันมีน้ำกับไก่ปิ้งอันนี้อยู่แล้วนี่หว่า
ไอโรงอาหารเพื่อน เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวรอที่โต๊ะ
ไอ้ยาอาหารว่างเจ๊แต๋ว อ่ะ โอเคโอเคผมได้แล้วผมได้แล้ว
กินข้าวดีกว่าเพื่อนซื้ออะไรมากินครับเนี่ย
กดตัวเค ราเมนครับ
อุ้ยมีราเมงเหมือนกัน
นี่โสยเลย นี่ห้องนี้ห้องนี้
นั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลย
ไปเราเป็นเด็กหลังห้อง
นักเรียนเข้าไปเลย
โอ้ยนั่งกับเพื่อนใหม่เลยสวัสดีเพื่อน
ๆรอครูแป๊บนึงนะ
หัวหน้ามีไหมครับหัวหน้า
นี่ครับผม
นักเรียนคนนั้นก็ได้คนนั้นน่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
เออ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่มีใครจะเป็นหัวหน้าห้องได้หรอตอนนี้ มีใครเสนอไหม
มีครับผมเสนอครับไอ้นี่เลยครับไอ้นี่เลยครับ
พี่ xaom ครับ
ไอ้นี่ไอ้ตัวเสียมนะไอ้ใส่หมวกนั่น
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับไม่เป็น
ไอ้นี่เลยครับไอ้คนนี้เป็นหัวหน้าห้องครับ
นะเอาตัวนั่นเลยนะ กู ไอ้ตัวเสียมเนี่ยโยนคนอื่นนะเอาเลย
ไหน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 ออกมาหน้าห้องเลยลูกออกมาหน้าห้องเลย
แนะนำตัวหน้าห้องเลยนายออกไปเลย
น่าหัวขาวนั่นนะที่อยู่ทุกการเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยครับอันเนี้ย
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรแนะนำตัว
ไอ้คนเนี้ยชื่ออะไรเนี่ย
อ๋ออิต้าซาก้าครับ
เด็กชาย
เฮ้ยอีต้าสวัสดีครับ
โอ้น้อง น้องอีตา
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ แนะนำตัวตามนั่งโต๊ะเลย
โอเคครับถือว่าน้องอิชิต้าอะไรอย่างเนี้ยครับเป็นหัวหน้าห้องนะโอเคไปกลับไปนั่งที่
เย้
ใครอยากให้คนนี้เป็นรองครับกดเลยกดหนึ่ง
ใครอยากให้คนนี้เป็นรองหัวหน้าคนหนึ่งเลยจ้า
ดีครับรองหัวหน้าออม
บ้าง
คนนี้มาเลยเร็ว
<coughs> สวัสดีครับเป็นเด็กใหม่ครับผมเป็นเด็กใหม่ครับผม
อ่ามาจากโรงเรียนอะไรจ้า
ผมมาจากโรงเรียน WKC Outfit Design วิทยาคมครับ
อืมอยากเรียนที่นี่เพราะอะไรหรอ
อ๋อพอดีว่าผมเป็นเด็กช่างฝันนะครับผมฝันกลางวันไว้ว่าผมอยากจะเป็น คนเขียนโค้ดอันดับหนึ่งในเกม Roblox แล้วผมก็เลยมาสมัครเรียนที่นี่นะครับอาจารย์ครับ
อ่าแล้วอันนี้อายุเท่าไหร่หรอ
อ๋อผมชื่อลืมแนะนำตัวเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆในห้องทุกคนเลยนะครับผมชื่อดุ้งนะครับดุ้งตุ้งแช่อายุตอนนี้14ปีนั่นเองนะครับผมเพิ่งเข้าม.1 ใหม่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
ทุกคนตบมือจ้าใครมีไม้ตบมือเลย ใครตบมือเลย ตบมือเลยใครมีไม้ตบมือเลย
เสียงผมอาจจะหล่อเล็กน้อยนะครับพอดี กล่องเสียงผมมันมีปัญหานะครับปัญหาคือหล่อเกินไปก็เลยอาจจะทำให้เพื่อนๆหมั่นไส้ได้นะครับโรงเรียนเก่าผมตอนที่ผมอยู่ป.6
จ้า จ้า
เนี่ยก่อนขึ้นม.1 เนี่ยผมโดนบูลลี่มานะครับแบบว่าไอ้เสียงหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเจ็บมาก
โอ้ยเป็นไรตรงนี้ไม่มีใครบูลลี่หรอก
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ลิน
อยู่เป็นครูเนี่ยแหละ เอาไว้
ขอโทษที่มาสายครับไม่มีคนมาสายด้วยทุกคนต้องโดนจับ
เอาเป็นว่าเราไปวิ่งหน้าโรงเรียนกันเถอะ
ไปกันครับถือว่าเรารู้จักกันทุกคนแล้วนะ1/3เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป อย่าฆ่าตัวตายเพื่อน
เฮ้ยมีคนโดด ตึกมีคนโดดตึกอย่าโดดตึก
มีเด็กโดดตึกไหม
โอ้โห
โอ้ดูไม่สวยเลยตามครูมานะจ๊ะ
โอ้โหเพื่อนเราแม่งใจเด็ดว่ะสมแล้วที่เป็นเด็กพละ ดูดิดูดินี่ขนาดผู้หญิงก็ลงมาหัวทิ่มอ่ะ
โอ้
อ่ะ
ดุ้ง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 ควรเพิ่มกำแพงนะดุ้ง